จริงๆมันไม่ได้รู้สึกดีนะ จะเล่าให้ฟังว่าจริงๆมันก็แบบ คนอื่นๆเป็นไหม แต่ว่า คือก่อนหน้าเนี้ย ไป ไปซอยผมออกนิดนึง รู้สึกว่า มันทำให้หน้าดูกลม ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าโทษทรงผมหรือว่า หรือว่าหน้ามันกลมขึ้น หรือว่า อะไรไม่รู้ แต่แบบถ่ายรูปมาดูหน้าแบบ ไม่รู้อะ ช่วงนี้กินเยอะ เฮ้ย จะบอกว่าช่วงเนี้ยพยายามเพิ่มน้ำหนักอยู่ เพราะว่าแบบผอม คือรู้ตัวแหละว่าผอม <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร คือแบบรู้ว่ามันผอมเกินไปอ่ะ คืออย่างนี้นะ จะเล่าอะไรให้ฟัง ก็คือแบบ เวลาที่โดนคนทักว่าแบบ เฮ้ยผอม ทำไมผอมจัง ผอมมากอ่ะ จริงๆมันไม่ได้รู้สึกดีนะ จะเล่าให้ฟังว่า จริงๆมันก็แบบ เอาจริงไม่รู้ว่าคนอื่นๆเป็นไหม แต่ว่าก็เคยคุยกับบางคนเขาก็เป็นนะ แบบ คนที่แบบผอมๆอะไรเงี้ย แล้วแบบเวลามีคนมาทักว่าแบบผอมมากอะไรเงี้ย มันรู้สึกแบบยังไงไม่รู้ คือ ถ้าให้อธิบายมันคงแบบคล้ายๆเวลาคนบอกว่าแบบเฮ้ยอ้วนนะอะไรเงี้ย แต่แบบแต่นี้แบบผอมนะ คือแบบเราก็ไม่ได้อยากจะผอมค่ะ ผอมอะก็อยากจะแบบไอ้นี่ใช่ปะล่ะ นั่นแหละ คือเราก็แบบ อืม พยายามแบบ กินเยอะ มันจะได้แบบ อืม แต่โดยพื้นฐานมันกินเยอะมันก็ไม่ค่อยอ้วนหรอก ใช่เราเข้าใจนะ เราก็เป็นหนึ่งนะ ใช่ คือบางทีเราก็ไม่ได้อยากไง แต่ว่าเราก็ คือก็อยากให้รู้ว่าเราก็พยายามกินอยู่นะ เราก็พยายามจะแบบเพิ่มน้ำหนัก แต่จะบอกว่าดีใจเพราะว่าน้ำหนักขึ้น คือแล้วก็หลายคนก็อาจจะคิดว่าแบบเออเป็นมังสวิรัติ ก็คงแบบ ก็ ก็เธอเป็นมัง เธอคงไม่ได้แบบว่าได้โปรตีนพอหรือว่าได้อาหารพออะไรเงี้ย จริงๆมันก็ มันก็ไม่เกี่ยวนะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะคนที่แบบกินมังสวิรัติจริงๆหรือว่าวีแกนอะไรเงี้ยใช่ปะ จริงๆเขาต้องแบบเขาต้องกินโปรตีนอื่นที่มันไม่ใช่มาจากเนื้อสัตว์อ่ะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอย่างมันจะมีแบบ โปรตีนแบบที่ชงกินอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็อันนี้ก็โดนแม่ว่าบ่อยเหมือนกันเพราะว่า ไม่ค่อยชงกินค่ะ ชุดคลิป Merry Christmas กระโปรงปีที่แล้วเลยนะ เฮ้ย ออกแล้วเหรอ ไม่นะ <laughs> เอ้าเราก็ต้องแบบว่าเอามาใส่อีกรอบไง ใช่ปะล่ะใช่รณรงค์ fast fashion จะบอกว่า ทุกวันนี้ก็ แบบซื้อเสื้อผ้าแต่เสื้อผ้ามือสอง <laughs> ใช่เพราะว่ารู้สึกว่า fast fashion มันก็นั่นแหละมันมาแล้วมันก็ไปแล้วมันก็ คือ มันก็แบบเพิ่มอะไรนะ คือกว่าจะได้แบบว่าเสื้อตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็ต้องผ่าน ขบวนการหลายอย่างเนี่ยจะนู่นนี่นั่นทรัพยากรนู่นนี่นั่นอะไรหลายอย่าง ก็รู้สึกว่า นั่นแหละ